ลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนที่ดีใน 2 ปีที่ผ่านมา หรือว่ามีเครดิตนั่นเองนะครับฟรีดาวน์ นะครับฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นครับผมเดือนละ 9,000 บาทเท่ากับหมายทำความว่า ฐานเงินเดือนคุณ 18,000 สามารถออกรถคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับทูนะครับที่โชว์รูมกฤษดากู๊ดคายเช่นเคยนะครับทูเริ่มเลยดีกว่านะ สวยๆ งามๆแบบนี้ สีขาวๆ นวลๆ พองๆ แบบนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็น Vigo Champ นะครับ เครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นตัว E Prerunner หรือตัว ยกสูง จากศูนย์นั่นเองนะครับ เป็นสูง standard นะครับ สูงตั้งแต่กำเนิดนะครับ ตัวรถปี 2014 นะครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น Revo นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของ Vigo Champ แล้วนะครับ วันนี้ทูมานำเสนอในราคาเพียง 469,000 บาทนะครับ 469,000 บาทนะครับ คุณได้เป็นเจ้าของ Vigo ตัว E Prerunner หน้าแชมป์ปี 2014 นะครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น Revo นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนที่ดีใน 2 ปีที่ผ่านมา หรือว่ามีเครดิตนั่นเองนะครับ ฟรีดาวน์ นะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นครับผม เดือนละ 9,000 บาทเท่ากับหมายทำความว่า ฐานเงินเดือนคุณ 18,000 สามารถออกรถคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะครับอ่ะรายละเอียดตัวรถไปแล้ว ปีรถไปแล้ว ราคาไปแล้ว detail ตัวรถกันต่อนะครับ ไฟตัดหมอกด้านหน้าตัวนี้เป็นตัว E Prerunner มีมาแล้วนะครับ ไฟของตัวแชมป์นะครับ จะเป็นเสน่ห์ของเขาคือจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ไฟจะคล้ายๆเหยี่ยวนะครับผม จุดขายของเขาเลยนะครับ Vigo ทุก generation ของเขาเนี่ยเขาจะให้ hood หน้ามาด้วยนะครับ เพื่อให้อากาศภายในห้องเครื่องนะครับ มันมีความ flow นะครับ มีอากาศหมุนเวียนถ่ายเทที่ดีนะครับทำให้ความร้อนไม่สะสมนะครับแม็กตัวนี้อยู่ที่ไซส์ขอบ 17 นะครับ รัดยาง 265 นะครับ แก้ม 55 ขนาดยางขนาดแม็ก 17 นะครับ ก็เป็นไซส์เดิม standard ของเขาที่เขาให้มาจากทางศูนย์เขาเลยนะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างตัว E Prerunner คือจะเป็นหูกระจกโครเมียมแล้วนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างนะครับ ไม่ใช่แก้มข้างนะครับผม มือเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ทั้ง 4 ประตูเลย ประตูทั้ง 4 บานเลยครับ มือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะครับบันท้ายบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ไฟท้ายเลยนะครับ ไฟท้ายก็เป็นทับทิมแดงในส่วนของด้านบนนะครับ และตรงนี้จะมีขีดคาดกลางก่อนที่จะส่วนของแยกแบ่งไฟนะครับ เป็นไฟเบรกแล้วก็ไฟท้ายนะครับผมมือเปิดก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ มือเปิดของในส่วนของกระโปรงหลังนะ หรือฝาท้ายนะครับแม็ก liner นะ นอกจากรอยฝุ่นจับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ดูที่เนื้องานนะครับ ไม่มีกินขอบนะครับผมไม่มีกินขอบ ไม่มีรอยขูด ไม่มีรอยบรรทุกหนักนะครับ รู้ได้ไงว่ามันบรรทุกหนัก เพราะว่าแม็ก liner ด้านหลังค่อนข้างใส ผมใช้คำว่าใสเลยนะครับ ใสเลยนะครับ ฝาท้ายของแม็ก liner ก็ใสนะครับเดี๋ยวทูจะไปดูส่วนของห้องโดยสารกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญตากล้องด้านหน้าเลยครับ จะขออนุญาตเริ่มที่ห้องโดยสารด้านหน้าก่อนนะครับผมอ่ะ คอนโซลข้างประตูนะครับจะเป็นสีดำนะครับเป็นวัสดุไฟเบอร์ชิ้นดำนะครับสำหรับกับมีความเป็นบอลเทาเล็กน้อยแล้วก็เป็นซับแขนที่เป็นผ้าคล้ายๆลักษณะของลายตุ๊กแกนะครับมาในส่วนคอนโซลหน้าต่อนะครับคอนโซลหน้าก็เป็นวัสดุไฟเบอร์ชิ้นดำนะครับดำสนิทดำเมี่ยมๆเลยนะดำสนิทดำเมี่ยมๆเลยนะครับเป็น full black นะครับจะเป็น full black หรือ black เกือบหมดสีดำเกือบหมดนะครับมีตัวเครื่องเล่นตัวนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างครบนะครับสามารถมีตัวบลูทูธนะครับนี่เดี๋ยวทูธขอดู นี่บลูทูธนะครับรองรับบลูทูธแล้วนะครับหรือจะเป็น AUX นะครับหรือจะเป็นสาย USB นะครับก็ถือว่าพร้อมใช้นะครับก็สามารถรับโทรศัพท์พูดคุยได้เลยนะครับในส่วนนี้ พวงมาลัยมีเปลี่ยนโหมดนะครับมีเปลี่ยนโหมดเนาะมีเปลี่ยน section นะครับของไฟล์เพลงนะครับแล้วก็ปรับ volume ของเสียงนะครับผมปรับ volume นะครับเปลี่ยน section นะครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนโหมดนะครับการเล่นของเครื่องเสียงนะครับผมตัวนี้รายละเอียดตัวรถกันต่อนะครับเมื่อกี้พวงมาลัยคอนโซลกันไปแล้วคอนโซลกลางนะครับในส่วนของเกียร์กันบ้างนะครับก็จะมีลักษณะอย่างที่ทูบอกเห็นไหมไฟเบอร์ชิ้นดำเขาฉีดมาแล้วลักษณะคล้ายๆของหนังนะครับว่าคล้ายๆวัสดุหนังครับดูในอันนี้เป็นหนังแท้นะครับถุงเกียร์จะเป็นหนังแท้นะแต่ตัวจะมีเกียร์ manual 5 speed อยู่นะครับถุงเกียร์สีดำหัวเกียร์ดำนะครับเป็นหัวเกียร์หนังถุงเกียร์หนังนะครับเกียร์เข้าง่ายนะครับ1 2นะครับ3 4 5ถอยหลังนะครับเกียร์ค่อนข้างชิดเข้าง่ายนะครับผมในส่วนนี้เกียร์ดีอยู่นะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ จะผ้าเป็นลักษณะของสองลักษณะนะตรงนี้นะครับจะเป็นผ้าระบายนะครับคล้ายๆหนังตุ๊กแกที่เขาเรียกกันนะภาษาเรียกกันนะคือคล้ายๆของลายตุ๊กแกนะครับจะเป็นผ้าระบายนะครับจะมีรูระบายในส่วนของตัวซับกลางนะครับแต่ปีกข้างนะครับแล้วก็พนักพิงหัวนะครับจะมารูปแบบของจะเป็นผ้านุ่มๆหน่อยนะจะเป็นผ้านุ่มๆหน่อยในลักษณะนี้นะครับแต่เบาะค่อนข้างสภาพดีนะครับตึงๆเลยนะครับด้านหลังกันต่อด้านหลังก็จะเป็นเบาะดำเหมือนกันนะครับจะเป็นเบาะดำเหมือนกันนะสภาพเบาะสวยกริบๆเลยนะครับสวยกริบๆเลยคอนโซลข้างประตูก็ดีไซน์มาเหมือนกันนะครับเป็นวัสดุไฟเบอร์ชิ้นดำคล้ายๆลายหนังนะครับซับแขนด้านข้างจะเป็นลายตุ๊กแกนะครับผมก็จะ match กับเบาะนะครับที่จะ match กันนะเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับนี่เห็นไหม เล่นโทนนะครับก็จะมีลายตุ๊กแกนะครับแต่ส่วนของตรงกลางเนี่ยจะเป็นผ้านุ่มๆนะคล้ายๆยังไม่ถึงกับผ้าขนเป็ดนะแต่คล้ายๆนะครับแต่คล้ายๆนะนุ่มๆนิ่มๆนะจับไปแล้วลื่นๆมือนะครับสำหรับวันนี้ทูและกฤษดากู๊ดคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ